สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ ช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสน วันนี้เลยาจะมาทำอะไร จะมาสอนการหาเงินในอากาศนะคะ อุ้ยหนาข่อยคือบวมแถวบ้านเนี่ยแบบหนาพี่น้อง อืมทุกมื้อนี่ผู้ใดก็อยากมีรายได้เนาะอยากสร้างรายได้บ่ว่าสิเฮ็ดบ้านฟ้าบ้านแดงเนาะบ้านดงบ้านดำปักตะกอกตะกร้าก็ว่าไป เออ แต่มันมีการหาเงินในอากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งหลายคนไม่เคยทำโอ้ยบ่มีไผเขาเฮ็ดดอกพี่น้อง อืมเพราะว่า อาชีพนั้นคืออะไร ให้ลูกไปเป็นปลิง เออ ลูกชายเพิ่นก็เลยมาโพสต์ว่าจังสิพี่น้อง โพสต์ว่าใดก่อนอัน สวัสดีครับ Good morning ตอนเช้าเหรอว่ายังไงเนี่ยจะอ่านให้ฟัง ว้ายฉันเพิ่งบรรลุเนาะ นอกจากสิไปบวชเป็นพระแล้ว อืม ให้ลูกไปเป็นปลิง <laughs> โอ้ my god อาชีพสมัยนี้เนาะเงินในอากาศมันมีอยู่ทุกที่จริง ๆ แม้พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ ถึงบ้านหันหน้าไปมองพ่อกับแม่แล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะพ่อแม่ก็อดหลับอดนอนไปกับลูก เก็บบัตรหน้างาน ซึ่งพ่อไม่เคยทำเลย แต่เห็นพ่อวิ่งไปวิ่งมา แต่แกบอกสนุกดีนี่แหละความรัก รักเงินเขานั่นตีสิบ่มีความสุขจังใดบ่เลยลงทุนจักบาทเนาะสู่ซ้ำเงินหมาตัวนั้น ว้ายเป็นก่อยก่อยก็ happy คือกันละพี่น้อง เนาะศาสตร์ว่า อันเปิดว่องมากก็บ่เคยเก็บบัตรเนาะสิมาเก็บบัตรจังได๋หาคนจ้างกันยังอยากพอแห้งแล้วแม่นบ่เออเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสุขสิเออไม่ได้ลงทุนค่ะกูนั่งเก็บเงินเอาอย่างเดียว เว้ยนี่แหละค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งอาชีพแนะนำนะคะ การหารายได้นะคะ หารายได้หาเงินในอากาศเนาะอีกหนึ่งช่องทางนอกจากบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดง บ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดง มันจะต้องมีกฎของมัน มันก็ยังยากกว่านี้เด้พี่น้อง อืมส่วนหาเงินในอากาศวิธีนี้เหรอก็ให้ลูกชายไปตั๋วซะนี่ปึกปึกมีเงินหลายๆอือไปหลอกเขาบ้านนี่ อันซะนี่เงินหลายก็หลายอยู่พี่อันก็มีหลายอยู่พี่น้อง แต่ซะนี่บ่ค่อยสลาดนั่นกะ อืม มันก็หน่อยนักหน่อยนาเนาะสลาดแล้วก็มีอีโก้หลายพร้อมเด้หมู่เว้าบ่ฟังเด้ นี่แหละคือกฎของการเหินหาเงินในอากาศพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นอันบ้านฟ้าก็ว่าสิต้องมีคนติดตามมียอดวิวหกพันนาทีหกแสนนาทีลงคลิปนั่นคลิปนี้โพสต์รูปภาพไป ถ้า Facebook เอ่ยถ้า YouTube ก็ว่าจะต้องผ่านสี่ชั้นพันชั่วโมงมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน นู่นนั่นนี่ โฆษณาถึงจะเข้า ถ้าเป็นคลิปเรียวก็ต้องมีห้าคนตามห้าร้อยคน ไอยอดคนดูตืดตืดตืดแล้วจะได้สติกเกอร์ว่าไป แมนบองานทุกอย่างมันมีกฎ เออ เพราะฉะนั้นพอผ่านมากอะเป็นการหาเงินในอากาศเขาลงทุนมาละ อันทุนน่ะบ่ได้ลงจักบาทดอกพี่น้อง แต่ลงทุนกับการการแบบว่า ใครจะว่าอะไรก็ช่าง ฉันไม่แคร์จั่งซี้นะ อืม แม่นบ่หมู่เจ้า ว่าจั่งใดหมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่อืมสิมาอิหยังบ่มีความสุขก็บ่เคยบ่เคยเฮ็ดแล้วเนาะเพราะว่าบ่เคยปังเนาะบ่เคยสำเร็จเนาะบ่ได้มีชื่อเสียงปานนั้นจ้าที่คนสิซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งจ้าเออ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสุขส่ำเอาเงินหมาแหมไผสิบ่สุขเป็นข้อยก็สุขแม่นคือกันนางๆหัวเตอหัวเตยพู้นล่ะเออ อืมบ่ได้ลงทุนหยังจักอย่างเนาะอืมบ่ได้ลงทุนหยังจักอย่างเฮ็ด YouTube เฮ็ดบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงยังได้เสียเงินค่าแอปอยู่เด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้เสียหยังมีแต่ได้กับได้ อืมมีแต่ได้กับได้กอบโกยเอาบานเนี่ยอืมกอบโกยเอาจักหน่อยก็ยุบเอาเบิดหั่นล่ะ อืมได้แล้วก็ไปตัว อืมหน้ายิ้มนะคะเว้ยข่อยงึดข่อยงึดงึดความมันหนาเขาเจ้าเฮานี่ พี่น้องเฮานี่เฮ็ดช่อง YouTube เฮาอยู่ในโลกออนไลน์เนาะคนมาคอมเมนต์หนึ่งเฮาก็สะกิดใจอยู่เดะแต่อันนี้คนด่าเบิดเมืองเขาเจ้าบ่สะเทือนแหมเพราะว่าเขาหวังผลประโยชน์แบบบักคักเลยแหละ เออ เขาไม่กระเทือนนะคะ ถ้าเป็นเฮาเจ้าข่อยบ่โอ๊ยคนด่าลูกหลานเต้าหลายปานนี้โอ้โอ้โอ้เซาเด้อลูกเซาเด้อพอเซาก็เซาเด้อถ้าเป็นเฮาน่ะมันสิคือบ่ลูกแม่นบ่เอาอีหลีถ้าคนมันบ่ได้มีแผนมีคิดหยังในใจมันบ่ก็สิว่า โอ๊ยลูกหลาอันความรักแม่ก็บ่ได้ว่าดอกพ่อก็บ่ได้ว่าดอกมักกันเฮาบ่ได้แยกแยะดอกว่าเออผู้นั้นสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายหรือว่าจั่งใดแต่ว่าลูก ลูกรับได้บ่นู่นนั่นนี่ เออใดๆมันก็ไม่ไอ้นี่เด้เฮาก็สิห่วงลูกเฮาเด้ อันนี้หน้าซื่นตาบาน เขามากันเป็นแก๊งเขามาเป็นทีมเนาะจะเรียกว่ามิตรก็ยังได้เลย <laughs> โอ๊ยอยากหัวพี่น้องไปไปต้มก๋วยจั๊บกินข้าวดีกว่า อืมข้อยอยากหัว อันสิได้หารายใหม่ล่ะหาเงินในอากาศ โอ้ย สิปลุกปั่นลูกชายก็ลูกชายก็คือบ่เอานำน้อแต่ว่ายังว่าแหละ มันก็น้อยเนาะอืมคนสิหลงคารมง่ายๆจั่งซี้ อันผู้เพิ่นมีเงินหลายส่วนมากเพิ่นก็ฉลาดนะ เพราะว่าคนเราก่อนสิมีเงินหลายน่ะ ก่อนสิมีเงินหลายถ้าบ่แม่นมูลมังสังขยาของพ่อแม่ก็ต้องมีหัวธุรกิจแม่นบ่พี่น้องก็ต้องมีหัวธุรกิจจักสร้างจักหามาแม่นบ่บ่แม่นว่ารวยด้วยความบังเอิญบังเอิญเพราะอะไรบังเอิญได้ผัวพาทุกห่างพามีไง ก็บังเอิญได้ผัวพาห่างพามี ก็เลยไม่รู้จะบริหารยังไง คิดได้แต่ว่าฉันต้องชนะ เออ ก็เลยจังเสียอืมเป็นจังเสียล่ะ เอออย่าว่าเถอะไปแล้วจ้ะสิไปต้มก๋วยจั๊บเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เขามารับชมสำหรับเลยาชาแนลนะคะเลยาปากหมาปากแปรๆเว้าพื้นคนแวะๆก็อีฉันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย